ก็สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆครับวันนี้ พบกับผมอีกครั้งนะครับ กับ ช่องยักษ์เล็กนะครับ วันนี้ เป็นวันที่ผมจะต้องนำเอาเครื่องเสียงนะครับไปลงที่ งาน แข่งขันกีฬา ที่หมู่บ้านนะครับ เป็นสนามกีฬากลางหมู่บ้าน พอดีว่าผมก็กำลังจะเดินมาพอดีเห็น ช่างเขากำลังเชื่อมโครงเหล็กต่อเติม เมนนะครับเดี๋ยวจะให้ดู ครับนี่ก็คือโครงสร้าง ที่ต่อเติมมา พระเดชพระคุณหลวงปู่หรือว่าท่านเจ้าคุณนะครับมีความประสงค์ที่จะ ให้ บรรดาท่านสาธุชนที่นำศพมา บำเพ็ญกุศลนะครับเวลาตอนที่ฝนตก ก็จะได้นำศพนั้น ขึ้นสู่ เมนได้อย่างสะดวกนะครับ ไม่ต้องไปรอฝน ช่างก็กำลังทำงานกันอยู่ ก็เป็นเครื่องเสียงชุดนี้ครับ ตู้ลำโพงชุดนี้ที่ผมจะเอาไป ที่สนามกีฬากลางหมู่บ้านนะครับ ก็เป็นตู้ W นะครับ อันนี้ก็นานเหลือเกินแล้วครับผมตีตู้ตัวนี้ขึ้นมาเมื่อปีพ.ศ. 2542 นะครับนานแล้วครับ20 กว่าปีแล้ว แล้วก็เครื่องเสียงชุดนี้ครับผมจะไป เพราะว่ามันเป็นงานเกี่ยวกับการใช้เสียงอย่างเดียวนะครับไม่มีการเปิดเพลง อาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ เอาชุดนี้ไป ก็เป็น NTS นะครับ MI 11,000 ตัวนี้ผมขับกลางแหลมแล้วก็ ตัว NPE นะครับ C 2002 นะครับตัวนี้ก็จะขับเบส ก็จะเอาชุดนี้แหละครับไปแล้วก็จะ เอาลำโพงฮอน ตัวนี้ไปนะครับ เนี่ยลำโพงฮอนตัวนี้ จะเอาลำโพงฮอนตัวนี้ไปเสริมให้เสียงมัน ยิงไปไกลนะครับ ก็ในส่วน mix ผมก็จะเอา mix ตัวนี้ไปนะครับ เป็นอะไรเอเลน นะ ตอนนี้น้องๆเขามาช่วยเข็น ตู้ลำโพงแล้วนะครับ ครับตอนนี้ก็กำลังจะเคลียร์เก็บตู้ขึ้นไปยัง รถนะครับ เพื่อที่จะนำไปที่ สนามกีฬา
เดี๋ยวเปล่าลูกนี่ เนี่ยเออเรื่องมันเดินนักพอกัน ไม่ต้องยอมพี่หรอกมันยอมแค่
มันเป็นตู้ใหญ่ฮะ มันก็เลยเต็มรถเร็ว แต่เดี๋ยวนี้เขาก็ ตีตู้กันแบบง่ายๆสบายๆยกกันแบบสบายๆฮะอันนี้มันตู้เก่าแล้วครับตั้งแต่ ตีตู้ตรงนี้ขึ้นมาตั้งแต่ปี 2542 นะครับ ก็20 กว่าปีแล้วนะมันก็เป็นธรรมดา แต่ก็ยังไม่ค่อยได้ออกงานนะเพิ่งจะออกงานเนี่ยฮะ หลังจากลาล้างมาตั้งนาน ก็เลยลองเอาออกงานบ้างเพราะว่ารู้สึกว่ามอดมันจะกินตู้แล้วไปเปิดให้ มอดมันกระพือดากมา นี่ก็ยังเหลือพวก เครื่องปรุงนะครับแล้วก็ power แล้วก็จะเอามิกตัวนี้ไปด้วย ไม่ได้เอามา อยู่ในรถนั่นนะ ครับตอนนี้เราก็เอาตู้ลำโพงนะครับมาติดตั้ง ที่สนามกีฬาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ลอง เช็คเครื่องเสียงอะไรเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ฝนก็กำลังมาครึ้มเลย ไม่รู้ว่าบรรยากาศค่ำคืนนี้จะเป็นยังไง ครับคืนนี้จะเป็นการแข่งขันฟุตบอลเป็นคืนแรกนะครับ
คนไหนยังโสดลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา แน่นอน ไม่รู้หรอกของอร่อยอ่ะ
ครับก็ในช่วงนี้ครับก็เป็นช่วงของการแข่งขันฟุตบอล
ดูว่าจะไหวไหมครับ
นะครับ พังคะแลงเกมนะครับก็เป็น
โอเคครับยังไหวครับโอเคครับยังลุกขึ้นมาได้ครับ
ช่วงของเยาวชนนะครับที่ลงแข่งขันกัน
แล้วก็เป็นฟรีคิกของชอสโบครับดูดิโยกมาตรงกลางอ้าวไปเสียบอลจ่ายออกมาไม่ดีแล้วก็ ขวา แล้วก็ไปทางขวานู่นครับดูว่าจะทำได้ไหมยังไงย้อนออกมาตรงกลางหมายเลข8ตู่โดนจิ้มออกไปก่อนครับ เอาแล้วครับได้ขึ้นมาตรงกลางแล้วไปแล้วหมายเลข77ไปแล้วได้แหวกได้เลี้ยงแล้วก็ หักคอเขาด้านในแล้วก็อู้แต่ยิงนั้นมันขามันไป อ่อนแรงแล้วผู้ตัดสินบอกว่าไม่ได้โดนบีบโดนบีบแล้วก็ยังไงโดนบีบไหลต่อไหลแล้วยังไงแล้วก็เป็นบอลทุ่มของ โป่งวัวจูเนียร์ครับ ทุ่มตัดแบ็กมาเลยแล้วก็ จะคล้องเข้าไม่ได้แล้วโอ้โหบอลนั้นมันแรงออกไปออกหลังไปแล้ว ผู้สาประตูมองแล้วยกมาได้สวยเลยทีเดียวแล้วยังไงลงหมายเลข3นั้นลงมาอีกครั้งแล้วยังไงให้มาทางซ้ายได้สวยเลยซ้ายมองขวาแล้วก็จบไม่ได้แล้วบอลเอาแล้วก็ยังไงครับโอ้โห เขี่ยวมาก่อนแล้วหมายเลข9มองแล้ว ให้มาได้สวยหมายเลข3มันเก็บบอลได้พลิกเข้าในแล้วขวาโอ้โหบอลจะห่างตัวไปมันยิงไม่ได้แล้วแล้วดูหมายเลข8คล้องมาโดนบีบอยู่2ยังไงยังแก้ไขได้หมายเลข3นั้นให้มาทางซ้ายได้สวยซ้ายจะพลิกในได้ไหมตึงโดนอยู่ย้อนออกมาย้อนลงไปทางขวานู่นแล้วหมายเลข3ของเข้าในแล้วก็ยังใช้ตัวบังอยู่ยังบังอยู่ขวางสนามมาได้สวยเลยทีเดียวโอ้โหบอลนั้นมันล้นออกไปแล้วหมายเลข7นั้นสปรินต์มาแล้วแต่ว่าไม่ทันแล้วครับรับไปโดนหน้าท้องตัวเองออกแล้วครับโอ้โหเจ้าตัวนั้นมีอาการจุกหรือเปล่าครับ เดี๋ยวดูว่าเสาแรกนั้นจะเป็นผลไหมยกเข้าไปชิงเสาสองมีไหมแล้ว เข้าไม่ถึงบอลแล้วครับ โอ้จูเนียร์นั้นยังไม่มีโอกาสที่ได้ จะแจ้งเท่าไหร่ครับส่วนทรชวงนั้นก็ได้บุกได้โต้บ้างครับมาที่หมายเลข3ก็เป็นบอลออก
ครับหลังจากที่เราได้ไปดูฟุตบอลแล้วนะครับอันนี้เราก็มาดู ทางร้านค้าทางด้านนี้บ้างครับ ก็เป็นการสร้างสีสันให้กับ งานแข่งขันฟุตบอลเป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ มีหลายๆอย่างนะครับอาหาร ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่ม แล้วก็เรื่องของ อาหารหวานอาหารข้าวเนี่ยมีให้บริการ มีส้มตำไก่ทอดซะด้วยเจ๊ออย นี่ฮะ
สวัสดีค่ะ
เป็นไก่ทอดจ้าสวัสดี
ไม่ต้องแพนมาที่หน้าลูกศิษย์นะอาจารย์ ลูกศิษย์ไม่สวยเลย
เอ้ยสวยดิมันสวยได้ไง แต่ส่วนทางด้านนี้ก็เป็น ในเรื่องของข้าวไข่เจียวทรงเครื่อง มันเป็นยังไงข้าวไข่เจียวทรงเครื่องอ่ะ อันนี้ก็มีเนี่ยอาหารหลายๆอย่าง อ๋อดี อันนี้ก็เป็นเขาเรียกอะไร กะเพรา อันนี้หมูกรอบอ่ะ
ไอ้วะ เด็กๆเอาอันไหน
ในส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นส่วนปิ้งย่าง เป็นทอด โอ้วันนี้มาเป็นพ่อค้าเองแล้ววันเนี้ย ฮะบุญเลิศมาเป็นพ่อค้าเอง <laughs> โอ้ ของน่ากิน ขนมปังยาเนยอ่ะ
190เหลือ180
อันนี้อะไรซาบูน้ำดำหมาล่าหมูย่างแจ่วรสแซ่บ อ้าวอันนี้ขายอะไรเอ่ย อันนี้ขายน้ำ มีน้ำเยอะแยะ มีทั้งไก่ย่างหมูย่าง อ๋ออันนี้เป็นมีก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตก ตำปูปลาร้าตำไทย มีหลายอย่างหลายเมนูร้านนี้ นี่ก็คืออีกส่วนหนึ่งนะครับในการสร้างสีสันให้กับ งานแข่งขันกีฬาพังคะแลงเกมนะครับ เดี๋ยวลองดูอันนี้เกี่ยวกับเรื่องของน้ำปั่นพวกกาแฟ ต่อไปก็จะเป็นอันนี้ก็เป็นน้ำกันอันนี้ก็หมูย่างไก่ย่างอันนี้ข้าวเหนียวไก่ย่าง แม่สีสันมัน สีสันน่ากินกันเนาะ โอ้ อันนี้ร้านผลไม้ มีหลายอย่าง รู้สึกว่าปีนี้ ร้านที่ ขาย อาหารหรือว่าขายสิ่งต่างๆเนี่ยรู้สึกว่าจะน้อยนะปีนี้ปกติแล้วเนี่ยก็จะมีทั้งสองฝากฝั่งทางด้านนี้ปกติก็จะมีนะทางด้านนี้ที่รถจอดเนี่ย ก็จะมีร้านค้าแต่ว่าปีนี้ มีน้อยนะครับ ครับนี่คือภาพบรรยากาศของ ร้านค้าภายในงานแข่งขันกีฬาดอกจานเกมนะครับที่บ้านพังคะแลงนะครับขอไปพังคะแลงเกมนะฮะพังคะแลงเกม
มันได้ไหมเอาทร 16 ได้บุกเพลงแล้วเว้ยยังไง
อันนี้ก็เป็น ตราสัญลักษณ์ของ
โอ้หมายเลข 10นั้นเคลียร์มาได้
หมู่บ้านพังคะแลงนะครับ
66 66 เอาไปลื่นแล้วจังหวะนี้
คือจะเห็นนะครับว่าจะเป็นปลาดุก
เอาโหโป่งวัวนั้นก็ไม่ประมาทแล้วเตะทิ้งออกไปก่อนแล้ว
ที่จริงคำว่า พังคะแลงคะแลงเนี่ยก็คือ
เอาไปแล้วหมายเลข 3ได้ดวลกับหมายเลข9เว้ยยังไงใครจะแข็งกว่าให้มาไม่ดี
หนองปลาดุกนั่นเองนะครับถ้าพูดกันเป็นภาษาไทยคือว่าบ้านหนองปลาดุก
12 มองแล้ว 12 แต่หลบได้สวยแล้วขวาก็ยังติดครับเอาไปเข้าทางแล้วก็เรียบ
นะฮะบ้านหนองปลาดุก ก็เลยเอาปลาดุกนั้นไป มาเป็นสัญลักษณ์นะครับ
ข้างตะข่ายแล้วโอ้โห
พังคะแลงคัพหรือว่าพังคะแลงเกมนั่นเอง อันนี้คือ
อยู่ในช่วงเพ
สปอนเซอร์ต่างๆนะครับ
ท้ายของครึ่งเวลาหลังแล้ว
ที่ให้การสนับสนุน
โป่งวัวจูเนียร์นั้นก็ตามแท็กติกตัวเองครับไม่รีบครับส่วนทร16นั้นเล่นเกมแล้วครับเพื่อจะเอาประตู
พังคะแลงเกมนี้ ก็เรียงรายไปถึงฝั่งนู้นเลย
ขึ้นนำไม่ได้แล้วคว้า3แต้มในแมตช์แรกได้แต่โป่งวัวนั้นก็ไม่ให้ง่ายๆแล้วเดี๋ยวดูหมายเลข9นั้นมองแล้วขอทางขวายาวๆหักมาตรงกลางทร16นั้นเก็บบอลได้แล้วยังไง
ตอนนี้ก็กำลังแข่งขันกีฬากันอยู่
ให้มาได้สวยเลยเดียวหมายเลข6ให้มาที่หมายเลข3ได้ดวลอีกแล้วเว้ยได้ดวล93ยกหักคอแล้วโอ้โห
ไป
ผู้สินว่าแล้วไปลูก เตะมุมมาจังหวะผู้สาประตูนั้นปัดออกไปแดนกลางของทรบอ้าวซ้ายบานามาเดี๋ยวดูว่าจะได้ไหมซ้ายบานามาซ้ายบานามาโอ้โหโดนเคลียร์มาก่อนครับเอาแล้วหมายเลข5หมายเลข5หมายเลข5มองแล้วมองแล้วยังให้ไม่ได้ก็ต้องพาไปแล้วก็ฟาวเสียแล้ว เอาละครับเดี๋ยวดูจังหวะนี้ยิงก็ได้ โอ้โห super save แล้วครับโอ้โหขวาแล้วก็ออกหลังไป เป็นลูกตั้งเตะ
แล้วเป็นหยังผู้ข้าจึงมีน้ำตา ให้ถามแน่เด้อท่านเทวดาอยากรู้ว่าข้อยผิดอีหยังสิมีฮักก็พอแต่ความเสียใจ สิมังให้ก็พอแต่ความผิดหวัง เจ็บซ้ำๆจนหัวใจพังก็ยัง บ่พอหังแท้ จ้า คือ คันเป็นเนื้อคู่ก็ให้เขาอยู่กับผู้ข้า คันบ่แม่นก็ไปลาลืมกันไป อย่าสิทนอยู่ทำไรเนาะหัวใจคนที่มันยังฮักเอง คันเบิดฮักสิทิ้งไปบ่เครียดบ่โกรธสิให้ตรงตรงก็แล้วแต่ฟ้าสิแต่ ถึงหัวใจมันสิเจ็บเจ็บเองก็แล้วแต่เวรแต่กรรม
ไรเลิศสิริมนต์มาหมายเลข7ของมาทางขวาได้สวยเลยเดียวได้เกมโต้แล้วจังหวะนี้จะได้จบไหมยังไง ยังของบอลอยู่ยังไม่ออกแล้วก็ยังไงหมายเลข6นั้นไปช่วยแล้วครับให้มาตรงกลางที่เจ้าชายคมกิบยังไงพลิกแล้วก็ซ้ายมองหาแทงตัดขวามาตรงนี้หมายเลข3นั้นได้ของแล้วให้ไปที่ตรงกลางครับ ไอ้ขึ้นทางขวาแถรับซ้าย อักคอทางซ้ายแล้วก็ดูเดี๋ยวโอ้ยเอาแล้วโพธารามได้โต้แล้ว มาที่หมายเลข7นั้นโอ้ยแต่อ่านยังอ่านบอลได้ดีครับเซนเตอร์แบ็กนี่ อะไรมาครับทั้งสองการจังหวะนี้โค้งๆมาแล้วยังสกัดได้หนูของเจ็ดเอาบอลลงได้แล้วยังไงโดนหัวพันอยู่หมายเลข7นั้นเจ้าพิกเจ้าบิ๊กไปแล้วได้ติดเครื่องแล้วได้ติดเครื่องแล้วก็ไปลูกทุ่มแล้วครับ ซ้ายยัดไปวันนี้ก็ไม่มีขายแล้วโอ้ย เอาอยู่ที่เจ้าต่อโดนนั้นออกไปทางซ้ายนู่นครับ ให้มาเจ้าชายคงเก็บย้อนมาที่เซนเตอร์แบ็กครับ มองแล้วมองแล้วจะใช้บอลได้เล็กยาวไหมมองแล้วใจเล็กยาวมาหน้าประตูเลยจุดพูดออกมาแล้วก็มองตรงนี้ก็ไม่มีอะไรเข้ามือแล้ว จกมาตรงกลางจังหวะนี้บอลแล้วลูกเตะมุมมาได้ขึ้นโคกแล้วก็ฟาว เจ้าตัวนั้นไปตรงกลางเจ้าชายคมกิบมาแล้วได้ย้อนมาเอาเจ้าพิงไม่ทันมองบอลเกือบไปแล้วโอ้ยเจ้าหวะเจ้าตัวนั้นสปรินต์ไปด้านหน้าแล้วไงขวาก็ ออกเสียแล้ว ทุ่มมาเลยทีเดียวโพธารามหมายเลข7นั้นพลิกแล้วไปแล้วเว้ยว่าดวลได้ดวลแล้วยังไงซ้ายซ้ายอุดแต่ยังแข็งโป๊เซนเตอร์แบ็กยังแก้วสาขวาแล้วก็ จู ยังไม่ได้แล้วครับ ยังให้ไม่ได้ย้อนไปใหม่แล้ว เอาแล้วเรียกแล้วยังไงจะโดนตัดไหมให้สั้นไปแล้วโดนตัดแล้วแต่เหลี่ยมบอลยังดีครับโอ้ยเป็นลูกทุ่มของหนูของตะเกียนนั้นจะได้ทุ่มเข้าไปกิ่งแดงเข้าไปครับหม่งเคลียร์มาทีทุ่มแล้วทุ่มอีกครับ ทุ่มไม่มีเบื่อ มองแล้วขวาคงโค้งยามาก็จู่ เคลียร์ ให้ไวลูกให้ไว เอาแล้วหนูของตะเคียนทุ่มเล็งออกมาพลิกได้สวยแล้วของเข้ามาด้านในซีดานเทิร์นมาแล้วดีโซ่ลงไปแล้วตรงกลางมองแล้วจะโดนพัวพันโดนแย่งไหมมาดีเซนเตอร์แบ็กนี่ครับ มาแล้วครับสายคมกริบดูว่าจะมีสาวสายหนักๆให้เห็นไหมคอร์สมาทางขวาตัดมาแล้วดูเจ้าพิงได้ดวลแล้ว 1-2 ไปเอง จังหวะนี้ครับแล้วได้ขยโยกเข้ามาตัดเข้ามาที่เจ้าชายคมกริบมองแล้วพาย ไล่เลือดสิริมนต์นี้จะใช้ได้ผลไหมมาที่หมายเลข7นั้นพักอกแต่บอลมันไม่อยู่กับตัวแล้วไงเซนเตอร์แบ็กคล้องมาได้สวยคล้องแล้วซ้ายลากมาตัดมาแล้วก็ไม่มีใครตรงนี้ครับแล้วดูหมายเลข19นั้นจะแก้ไขได้ไหมโดนบีบโดนเพชรโดนบีบโดนเพชรเอาโยกมาที่ริมเส้นแล้วไงหัก ไปช้าแล้วเอายังได้อยู่โยกมากับโอ้ยังติดหนูของตะเคียนครับเดี๋ยวดูว่าใครจะได้จังหวะนี้แล้วโอ้ ฟาวคงโค้งไปแล้วมงเชียร์มาแล้วเจ้าชายอังกฤษยังไง แล้วก็มีผู้เล่นบาดเจ็บจากศีรษะครับผู้ตัดสินนั้นก็จะหยุดเวลาให้แล้วไงแล้วก็มีตัวมาบล็อกไว้แล้วไปแล้วครับได้ติดเครื่องแล้ว27แต่ยังให้ไม่ดีครับ โยกมาตรงนี้แล้วดู โอ้ยังมงสกัดออกไปได้แล้วก็ยังไงบอลมันหัวพันคุกคิกอยู่แล้วจะพลิกได้ไหมให้มาได้ดีเลยแล้วก็จะยกข้ามแต่มันก็ไม่ได้แล้วติดแล้วก็ยังไม่ออกแล้วดูว่าเจ้าพิงนั้นมีความเร็ว ย้อนมาที่เซนเตอร์แบ็กมองแล้วของเข้าด้านในให้ไปเจ้าชายคมกิบแล้วจะพลิกได้ไหมจะพลิกซ้ายได้ไหมพลิกแล้วยังไงคืนดึงบังคืนออกมาแล้วครับ ได้ขยับขยโยกขยโยกขยโยกมองแล้วยังไงให้ไหมก็จะหาจังหวะพลิกไปพลิกได้ไหมพลิกได้ไหมพลิกไม่ได้ก็ต้อง แล้วก็ จบการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกฝ่ายลุงครับ อีเกมมัน แล้วก็ไปแล้วหมายเลข8ให้ไปนู่นแล้วโอ้ยสปีดใส่เกียร์2ปั๊บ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 ทันทันทันแล้วก็คองก็ ออก ขวายัดเข้าไปแล้วก็เข้าซองแล้ว มองแล้วขวาจะยังไงไดเล็กเจ้ายามานู่นแล้วโอ้ยเจ้าพิงขยันจริงลงมารับได้เร็วแล้วก็เคลื่อนขับเคลื่อนบอลไปขวาของ ขวาแล้วก็ขวาอีกขวาแล้วก็ขวามองแล้วโยกคอร์สมามงสกัดออกมาแล้วไงครับเอาเลยเว้ยได้เซนเตอร์แบ็กนั้นยกออกมาใหม่แล้วก็เอาช่วยได้ดียังไงบอลยังรออยู่แล้วก็เอาบอลลงพับหัวพระเพเพไปแล้วจับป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 ับพัวพันเจอไม่เจอเจอแล้วจ้าไปแล้วจ้าเจอแล้วจ้าไปแล้วจ้าจับบอลยาวไปแล้วโอ้ยเป็นลูกทุ่มอีกแล้ว ทุ่มมาเร็วเลยทีหมายเลข7ได้ของแล้วหักคอมาแล้วก็ เข้า ตี เอาละผู้รักษาประตูมองแล้วก็มองมองแล้วก็มองปั๊มคอมาโอ้โหทันเต่ายังได้ครับมาแล้วซ้ายคมกิบซ้ายคมกิบสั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 บหนาสับแล้วก็สับ เอาแล้วเดี๋ยวมาดูซ้ายยัดเสาแรกหรือยังไงครับมีลูกสูตรไหมสูตร1สูตร2สูตร3หรือจะเป็นสูตรก๋วยเตี๋ยวหมูเรียงครับ ขยับแล้วจดจดจ้องจ้องจดจดจ้องจ้องสัญญาณนกหวีดมาแล้วมาแล้วแล้วก็ขยับขยับขยับซอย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 เก้า โอ้โหจะเอาบอลแต่ผู้รักษาประตู ปล่อยออกหลังไปแล้ว เดี๋ยวดูเจ้าจอโดนั้นจะออกบอลยังไงครับเดี๋ยวดู มองแล้วเล่นแนวกว้างครับหนูของเชียร์นั้นขยับพื้นที่เต็มสนามครับหวังจะเอาสกอร์ ให้ได้มาได้สวยเลยทีเดียวคอร์สข้ามมาหมายเลข10มองแล้วซ้ายขวานั้นขอเรียกแล้วให้มาตรงกลางจะพลิกได้ไหมโดนแซะโดนแย่โดนปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ เอ้ยโอ้ยเอ้ยเอ้าอย่าเอ้าเอ้ยจานโอ้จาน แล้วก็ทุ่มเข้าไปแล้วก็ ขี้ ยังไงเอาเว้ยเอาละวะมาเลยมาละวะหลุดแล้วเร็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 วมาแล้วจ้าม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 ากู้กู้กู้ โอ้ยหลับอุ้ย ผู้สาวตัวงานชุบเที่ยวบอลลงได้สวยแล้วดูจะเล่นได้ไหมยังไงยังไงย้อนมาเอาเลยเว้ยเอาละวะมาเลยเว้ยมาละวะโพธาลา โพธาลุงโลดเอา เอา ไป แล้วก็ซ้ายแล้วเอาซ้ายพึบพับพับสับสับขยโยกขยโยกขยโยกเข้ามาซ้าย go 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 here we go แล้วก็เรียบร้อยครับเป็นมือซ้ายจะได้ขยโยกมาไหมโยกมาข้ามมาได้สวยเลยเดียวทันไหมยังทันอยู่จ้าโอ้แล้วก็เป็นลูก เตะมุม ก็โดนดักไว้ได้ครับหมายเลข 8 ย้อนมาที่เซนเตอร์แบ็กแล้วก็
ครับการแข่งขันกีฬาก็ดำเนินมาจนถึง หัวค่ำนะครับ
ให้มาตรงกลางเอาสวยเลยทีเดียวพลิกแล้วก็
ตั้งแต่แข่งกันมาช่วงบ่ายนะครับประมาณ 4 โมงนะครับ
ขนานเส้นมาทางขวาแล้วก็ โอ้โหแรงเกินไปแล้ว
ช่วงนี้ก็เข้ามาสู่ในช่วงของ6โมงเย็นแล้วครับก็ใกล้จะมืดแล้ว
บอลด้วยครับ เอาละเว้ยเอาละวะยังไงยังบางเปี่ยมจะพลิกได้ไหมแล้วก็เป็นลูกทุ่มของบ้านพานทองแล้ว
ครับก็ การแข่งขันกีฬานะครับก็จะดำเนินไปจนถึง วันที่
ทุ่มมาขนาดเส้นมาจะได้แหวกไหมซ้ายมองคล้องเข้าด้านในแล้วก็โอ้
9 นะครับวันที่ 9 พฤศจิกายน ครับอันนี้ก็คือวันแรกของการแข่งขันนะครับ
โดนแย่งไม่ได้ไปแล้วเว้ยเจ้าเจียวเซ่
ก็
จะยกมันไม่ข้ามแล้ว
คงจะให้เพื่อนๆพี่นะครับ
โอ้แล้วบอลเอ็มยังไงจะเสียบอลตรงนั้นไหม
ติดตามในช่วงของการ
แล้วก็ไปถึงเจ้าโคราชแล้ว
แข่งขันในช่วงของการ ชิงแชมป์นะครับในวันสุดท้ายนะครับเดี๋ยวผมก็จะได้นำ
โยก บอมยาวมาเลยแล้วก็ถึงไม่ถึงโอ้ไม่ถึงครับโดนมงสกัดลงไปก่อนครับ
ภาพเหล่านั้นนะครับ มาให้เพื่อนๆพี่ๆชมกันนะครับในสำหรับ
โอ้ กายเด็กแว้นนี่มันมีความเร็วแล้ว
คลิปนี้ก็คงจะต้องขอจบไว้แต่เพียงที่นี้ครับก็อย่างไรก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับ
โอ้ พร้อมที่จะฉกตลอดเวลา เอาแล้ว ลูกทุ่มของบอสเอ็ม
ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป
ทุ่มย้อนกลับมาทางซ้ายแล้วก็ยกเข้ามาตรงกลางไม่ตอนนั้น
ต่อไปให้กับผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับขอกราบขอบคุณคร
ทัดมาจังหวะสองยังไงเป็นของใครแล้วก็ ไปแล้วบ้านัมันทองนั้นโดนบังเหลี่ยมอยู่ยังไงไอ้ได้ไหมไอ้ได้ไหมโดนบีบโดนเบ็ดเอาแล้วยังไงยังติดตัวบล็อกนะครับ
บ
เอาแล้วแล้วก็